พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณบีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปีนี้อายุ28แล้วครับ
วันนี้มีอะไรคะ
ครับวันนี้มีเรื่องจะปรึกษาเรื่องเป็นปัญหาในครอบเรียกว่าปัญหาในครอบครัวก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
คือพอดีว่าผมเนี่ยใช้ชีวิตแบบโสดแต่ไม่โสดอะนะครับก็คือว่าผมมีfriend with benefit เนี่ย
อืม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ6คนครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือทั้ง6คนเนี่ยเป็น long term หมดเลยคือเป็นปี2ปี5ปีอย่างเงี้ยครับคือทีเนี้ยผมก็ตอนเนี้ยมันมีกฎหมายเพิ่งออกมาเนาะเป็นกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็เพิ่งจะผ่าน
ค่ะ
ทีเนี้ยผมก็เลยโดนกดดันมาจากที่บ้านนิดนึงครับว่า แต่งงานได้แล้วไหมซึ่งปัญหาเนี้ยคงเป็นปัญหาที่ทุกคนคิดว่าอาจจะไม่เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนิดนึงครับคือผมเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยคนเดียวอะนะครับครอบครัวผมอยู่ต่างประเทศหมดเลย
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วแล้วทีเนี้ยทางครอบครัวผมเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงในการแบบใช้ชีวิตคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
และทีเนี้ยคุณแม่ผมแล้วก็ครอบครัวผมเนี่ยเขาเข้าใจว่าผมเนี่ยมีแฟนคนเดียวมาตลอดเลยเพราะว่าเวลาผมถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยผมก็จะแบบติดแขนติดมืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบให้เห็นหน้าหรือเห็นตัวเขาก็เข้าใจว่าผมคบคนเดียวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชัดเจนว่าเป็นผู้ชายถูกไหมคะคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านรู้โอเคค่ะค่ะค่ะ
ชัดเจนว่าเป็นผู้ชายครับใช่ใช่ครับทีเนี้ยคุณแม่เขาเข้าใจว่าเราอะคบมานานแล้วแบบมีเป็นตัวเป็นตนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยเราก็เลยปัญหาว่าเราเนี่ยก็เหมือนไม่ได้ปฏิเสธเขาแต่ก็ไม่ได้บอกเขาตรงๆว่าเราแบบมีหลายคนหรือมีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ทีเนี้ยแม่เขาก็แบบเหมือนโทรมาวันที่แบบกฎหมายมันแบบว่าผ่านจริงๆเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับเขาก็โทร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วเขาก็แบบคุยจริงจังเลยว่าแบบแต่งงานได้ไหมแต่งงานให้แม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตลอดชีวิตผมเนี่ยแม่เขาตามใจผมมากมาตลอดแบบอยากได้อะไรได้อยากทำอะไรทำ
อืม
อยากเรียนที่ไหนอยากทำอะไรได้ตลอดไม่เคยขัดใจเลยแล้วก็ไม่เคยขออะไรจากผมเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นแม่เขาต้องให้ไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องขอจากเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยแม่ผมอ่ะเป็น มะเร็งระยะสุดท้ายมาเข้าปีที่6แล้วครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกได้นานแค่ไหนเขาก็แบบเข้าโรงพยาบาลอาการหนักอะไรเงี้ยตลอดแบบ6เดือนครั้งปีละครั้งอะไรเงี้ยก็จะมีแบบหนักๆเข้าโรงพยาบาลตลอดแล้วครั้งที่เราตรวจเจอว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยจังหวะนั้นที่เขาต้องเข้าผ่าตัดอะครับโอกาสรอดที่หมอบอกเรามันคือแบบไม่ถึง10%ด้วยซ้ำว่าแม่จะรอดออกมาอะไรเงี้ยคือทีเนี้ยจังหวะที่แม่จับมือเราก่อนเข้าห้องผ่าตัดอะสิ่งที่แม่เขาพูดกับเราคือเขาเป็นห่วงเราไม่อยากให้เราอยู่คนเดียวเพราะว่าผมไม่มีพ่อตั้งแต่เด็กเลยนะครับพ่อเขาตายผมแต่เด็กเหมือนกันก็มีแม่คนเดียวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่เขากลัวว่าเราแบบอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วยคิดไม่มีคนช่วยตัดสินใจอะไรในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เป็นห่วงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่ตอนนั้นเป็นความกังวลของเขาเฉยๆแต่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการจริงๆว่าอยากให้เราเป็นฝั่งเป็นฝาจริงๆในเมื่อกฎหมายบ้านเรามันทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่า ผมอ่ะก็มีคนหนึ่งที่เป็น friend with benefit 1 ใน 6 คนเนี่ยนะครับคบกันมาตอนนี้ปีที่5แล้วครับก็เป็นคนที่อยู่กันนานที่สุดแล้วก็รู้สึกว่ารู้ใจกันทุกอย่างคุยกันทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่แค่เราไม่ได้แบบว่าผูกมัดกันเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็มีพูดมาเมื่อหลายเดือนที่แล้วอะนะครับพูดออกมาแบบตอนเราดูข่าวว่าแบบสภาเขาโหวตเรื่องสมรสเท่าเทียมกันอะไรเงี้ยเขาก็หันมาพูดกับเราแบบจริงจังเลยแบบจริงจังมากเลยว่าแบบเออเนี่ยจริงๆแล้วอะเขาอะคิดกับเราไปถึงขั้นนั้นเลยนะที่วันหนึ่งจะแต่งงานอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่แบบเขาอะแบบเห็นว่าเราอะยังไม่พร้อมที่จะเป็นแบบนั้นได้จริงๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอะไม่กล้าขอให้เราอะแบบผูกมัดกับเขาอะไรเงี้ยเขากลัวว่าเขาจะเสียเราไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะก็ลงล็อก
แต่เขาก็เหมือนพูดออกมาว่าเขาอยากจะไปถึงขั้นนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยปัญหาอยู่ที่ความรู้สึกเราอย่างเดียวเลยครับ
อืม
คือด้วยความที่แม่เราตามใจเรามากเราใช้ชีวิตแบบโดนตามใจมาตลอดทีเนี้ย
อืม
เราถูกสอนมาให้ซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรในชีวิตเราเรารู้ตลอดเลยครับแต่ในชีวิตนี้เรารู้เลยว่าสิ่งนี้เราต้องการสิ่งนี้ไม่ต้องการอะไรเงี้ยอยากเป็นอะไรอยากทำแบบไหนคือเราทำตามที่เราต้องการมาตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเป็นทางที่เราต้องเลือกระหว่างทำในสิ่งที่แม่ขอซึ่งแม่ไม่เคยขอเลยกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆก็คืออยากอยู่เป็นชีวิตโสดอย่างนี้ต่อไปอะครับมันเป็นทางที่ผมรู้สึกว่าไม่ว่าเลือกทางไหนอะผมก็ต้องเสียใจแน่ๆแต่ผมจำเป็นต้องเลือกสักทางหนึ่งซึ่งผมตัดสินใจไม่ได้จริงๆครับ
คำถามก็คือจะให้ช่วยตัดสินใจแบบนี้แหละคะ
คำถามก็ ใช่ครับว่า
อืม
แบบไม่ได้อยากให้สนใจขนาดนั้นคือผมอยากฟังความเห็นของคนที่ผ่านเรื่องราวของคนในชีวิตอื่นๆมาเยอะแยะแล้วเนี่ยว่าในความคิดเห็นของพี่ๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเราควรจะแบบเลือกทางไหนดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือตามปกติถ้า เรื่องประเด็นแบบว่าการทำอะไรที่ซื่อสัตย์กับตัวเองหรืออะไรเงี้ยพี่ก็คงเชียร์แหละนะว่าเอ้ยก็ต้องทำมันก็ต้องชัดเจนซื่อสัตย์กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองไป ซึ่งในกรณีเนี้ยบีสามารถคุยเรื่องนี้กับแม่ตรงๆได้ไหมล่ะเราสามารถพูดได้ไหมว่าเออแม่อาจจะต้องคิดใหม่นะว่าการที่บีไม่ได้แต่งงานอะไม่ได้หมายถึงว่าบี จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้อย่างดีอะ คือตอนนี้เข้าใจแหละว่าเออแม่ก็คงเป็นห่วง เราอยู่คนเดียวแก่ไปอะไรจะยังไงแต่ว่าแล้วถ้าบีบอกว่าบีก็ยังอยู่ได้อย่างดีมากๆเลยจนถึงตอนนี้พี่ว่ามันน่าจะวัดได้ประมาณหนึ่งแล้วว่าบีเป็นคนดูแลชีวิตตัวเองที่แบบได้ดีนะคือจริงๆแล้วมันก็คือถ้าเอาตามแบบว่า อุดมคติเลยอ่ะบีก็คือก็ต้องไปคุยกับคุณแม่ก่อนว่า เออแม่คิดแบบเนี้ยบีแบบในมุมบีอ่ะพี่ว่ามันไม่ใช่นะซึ่งถ้าจะคิดแค่ว่าการแต่งงานมันจะทำให้บีมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้ที่มันเห็นน่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคู่รักคู่สมรสมันจะจบลงด้วยดีถูกไหมคุณบี
ครับ
มันมีข่าวว่าหย่ากันฟ้องกันวุ่นวายคนนั้นนอกใจคนนี้นอกใจแล้วบางทีการแต่งงานมันยิ่งนำพาแบบปัญหามันมาเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือขั้นแรกพี่ว่ามันถ้าตามอุดมคติก็คือต้องคุยกับแม่ก่อนแหละว่าเขา ถ้าเขาฟังแล้วอ่ะเขามันยังโอเคกับมันไหมแต่ตอนเนี้ยมันดันมีเงื่อนไขที่คุณบีบอกว่าคุณแม่เขาป่วยแล้วก็อยู่ในระยะสุดท้ายซึ่ง6ปีนี้ก็ถือว่าก็คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เกิดขึ้นแต่บีก็ไม่รู้ถูกไหมบางทีมันอาจจะเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะซึ่งบีก็รู้สึกอยู่ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ทีเนี้ยตัดไอ้เรื่องอุดมคติไปที่จะคุยกับแม่ไปนะพอพี่ฟังไอ้เงื่อนไขนี้ของคุณบีอ่ะ พี่ก็จะรู้สึกว่าการที่คุณบีพูดว่าคุณแม่เขาตามใจคุณบีมาตลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่ให้บีทำอ่ะ แล้วกับเรื่องเนี้ยที่เขาอยากเห็นมันสมมตินะอันนี้พูดแบบ ไม่ได้แช่งหรือไม่ได้นะสมมติอยากเห็นมันสักครั้งก่อนเขาตายซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหน
ใช่ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นพี่ที่รักแม่แล้วก็รู้สึกว่าแม่คนนี้ดีกับเรามากนะสมมตินะถ้ารู้สึกว่าแล้วนี่เป็นข้อเดียวจริงๆในชีวิตที่เขาอยากเห็นนะถ้าพี่เอาไปเทียบพี่ว่าพี่ก็ทำได้นะเพราะพี่ถามบีแล้วว่าบีไม่อยากมีคู่ขนาดนั้นไหมคือคำตอบของบีก็คือจริงๆมันก็ไม่อยากมีแต่ไอ้คำตอบก่อนหน้าบีก็บอกว่ามันผมก็ไม่แน่ใจครับเพราะผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยบีมีคนคนหนึ่งที่เขาโอเคกับสิ่งนั้นแล้วก็เป็นคนที่บีก็รู้สึกดีประมาณนึงแต่บีก็ยังแค่ไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อ คือพี่รู้สึกว่าถ้าแต่งเพื่อให้แม่สบายใจก่อนเขาตายในมุมที่ถ้าพี่รักแม่นะคนนี้นะพี่ว่าพี่ทำได้แล้วไอ้เรื่องหลังจากนั้นน่ะก็ค่อยว่ากันคือถ้าพูดแบบนี้มันก็อาจสมมตินะสมมติแม่อยู่ต่อ20ปีเลย <laughs> บี
อืม
ก็มีสิทธิ์ที่บีก็จะชิบหายแล้วได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงบีแต่ถ้าณตอนเนี้ยพี่ฟังความรู้สึกคือบีรักแม่ บีไม่รู้ ไม่อยากทำคือพี่ว่าลึกๆบีอยากให้ทำให้เขามีความสุขนะ แล้วกับการที่แค่ว่าถ้าตอนนี้มันติดแค่ว่าบีจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันการกระทำอันเนี้ย มันจะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้สิ่งเหล่านี้มันไม่ดีขนาดนั้นอ่ะพี่พูดไม่ถูกอ่ะ คือไอ้การแต่งงานกับคนที่บีบอกว่ามันก็มีคนที่เรารักอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกดีกับเราแล้วเขาก็เคยพูดสิ่งนั้นมาแล้วการแต่งงานนี้จะทำให้แม่เรา มีความสุข เหมือนได้ปลดปล่อยเขาก่อนเขาเสียชีวิต พี่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าบีจะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ เพราะบีพูดเองว่าบีก็ยังไม่เคยรู้เหมือนกันว่าอยู่แบบนี้ได้หรือเปล่าเผลอๆมันก็อาจจะดีด้วย แต่ถ้ามันไม่ดี สุดท้ายมันก็แค่ end up ก็เหมือนการเลิกลาของคนรัก ปกติปะ
ครับ
สำหรับพี่ตอนนี้นะ แต่สิ่งหนึ่งคือแม่เขาก็จะได้เห็นแล้วว่าถ้าไปคุยกันไม่รู้เรื่องแม่เขาก็จะได้เห็นว่าบีได้พยายามแล้วนะเพื่อเขาอะ
ครับ
แต่ก็แต่งกับคนที่เรารักนะบีอย่าลืมนะก็ไม่ใช่แต่งกับคนที่เขาคุมถุงชนมาหรือแต่งกับผู้หญิงที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยอันนี้ในมุมพี่เท่าที่พี่จะคิดได้นะครับ
เข้าใจ
พี่ว่าถ้าในเคสนี้ในความคิดของพี่คือ ถ้าพี่มีแผนที่จะ แต่งอยู่แล้วในอีก 3-5 ปีข้างหน้าการเลื่อนเข้ามาให้เร็วขึ้นเพื่อให้คุณแม่ได้เห็นหรืออะไรให้เขาสบายใจ อันนั้นน่ะจะทำแต่ถ้าตัวเองยัง ไม่แน่ใจกับการแต่งงานหรือว่าแบบยัง50-50แบบบีแล้วดูเหมือนบีจะเอนไปทางที่จะไม่อยากแต่งด้วยซ้ำเนี่ย การที่ทำเพื่อที่จะแค่ให้ คุณแม่สบายใจมันอาจจะเสี่ยงที่จะเจอผลลัพธ์ในอนาคตอ่ะกับตัวบีเองอ่ะ ชีวิตคู่ที่มันอาจจะไม่ จะเรียกว่าไม่เป็นอย่างที่เราคิดไหมมันก็อาจจะไม่ใช่รูปแบบชีวิตที่บีเตรียมใจไว้ที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะระยะยาวแล้วอ่ะปัญหามันจะกลับมาที่บีซึ่งถ้าบียอมได้นะแบบที่เติ้ลยอมได้ หมายถึงว่าเติ้ลยอมที่จะแต่งไปก่อนเอาให้พ่อแม่สบายใจแล้วก็อนาคตถ้ามันจะมีปัญหาเดี๋ยวว่ากันว่ะใช่ไหม
อืม
ขอระยะสั้นเอาให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจก่อนถ้าบีรับความเสี่ยงนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าถ้าให้เลือกพี่ก็อยากจะให้บี ไปคุยกับคุณแม่ให้เข้าใจว่าถึงบีจะไม่มีใครเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ว่าบีจะดูแลตัวเองไม่ได้ถึงบีจะไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้แปลว่าบีจะไม่มีใครด้วยซ้ำเข้าใจไหมมันเป็น step อะการที่บีไม่ได้แต่งงานไม่ได้บ่งบอกว่าบีจะไม่มีคู่ชีวิตนะ
ครับ
หรือการที่บีไม่ได้มีคู่ชีวิตก็ไม่ได้บอกว่าบั้นปลายชีวิตบีมันจะไม่มีใครมาดูแลนะถ้าบีเตรียมตัวไว้ดีมีเงินสำรองมีประกันไม่รู้สิมีการลงทุนอะไรที่บีรู้สึกว่ามันก็มั่นคงในแบบตัวคนเดียวอะถ้าเราสามารถคุยตรงนี้ให้คุณแม่สบายใจได้แล้วก็ให้เขาเห็นว่าการที่แต่งแบบแต่งไปก่อนเนี่ยแม่อาจจะห่วงมากกว่าไหมแม่จะห่วงไหมล่ะถ้าบีต้องไปเจอกับชีวิตคู่ที่บีอาจจะไม่ได้พร้อมสำหรับมันซะทีเดียวหรือว่าไปเจอกับคนที่รีบแต่งไปก่อนโดยที่ไม่ได้ มันเขาอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ใช่จริงๆเนี่ยน่าเป็นห่วงกว่าหรือเปล่า ในมุมหนึ่งอะนะไม่อยากให้คุณแม่คิดแค่พิธีแต่งงานเท่ากับชีวิตมั่นคงสบายใจนะ พี่ว่ามัน ไม่แปลกที่คนยุคคุณพ่อคุณแม่เราจะคิดแบบนั้นเนาะแต่คนยุคเราอ่ะจะไม่ได้ค่อยรู้สึกแบบนั้นละว่าแบบงานแต่งงานหรือการจัดงานแต่งงานมันแปลว่าชีวิตคุณจะมั่นคงคุณจะมีใครมาดูแลไปตลอดอะไรเงี้ยมันพี่ว่าคนรุ่นเราอาจจะไม่ได้รู้สึกแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่อาจจะยังรู้สึกได้เงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็คุยให้เขาเข้าใจแล้วเขาก็จะได้สบายใจว่าเอ้ยลูกฉันมันดูแลตัวเองได้นี่หว่ามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแต่งงานอะไรก็ได้นี่หว่าถ้าคุณแม่เขา เข้าใจอะนะแล้วก็มีอีกหลายๆปัจจัยเลยบีเพราะว่ามันประกอบกันเป็นความไม่อยากแต่งงานของบีอะซึ่ง พี่ก็ไม่อยากให้ตัดสินใจเพียงเพื่อระยะสั้นนะ การแก้ปัญหาระยะสั้นกับคุณแม่พี่ว่ามีวิธีอื่นถ้าจะมองระยะยาวในชีวิตตัวเองพี่ว่าเสี่ยงเอางี้ดีกว่า ต้องคิดดีๆคิดยาวๆครับ
พี่ว่างานแต่งงานมันไม่ใช่แค่อีเวนต์น่ะ คือถ้ามันเป็นแค่อีเวนต์มันก็ง่ายไงคะใช่ปะคะบีแล้วก็คือแต่งไปแม่จะได้สบายใจ
อืม ครับ ครับ
คือพี่ก็เห็นด้วยกับหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าในที่สุดแล้วเราเองก็ยังไม่ได้เป็นคนที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เราอยากจะใช้ชีวิตไปกับเขาจริงๆเราก็ต้องให้คุณค่าและให้เกียรติเขาว่างานแต่งงานเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ใช่ปะคะ
ครับ
และน้องยังมีผู้คนรอบๆตัวต่อให้น้องจะบอกว่าเป็น friend with benefit แต่ว่าทุกคนก็ดูมีความสัมพันธ์ที่ดูยาวนานอะพี่ไม่แน่ใจว่าคนแต่ละคนเขารู้ไหมคะว่าน้องก็ยังมีคนอื่นๆเป็น friend with benefit เหมือนกันต่างคนต่างรู้ไหมรู้กันหมดเลย
รู้ครับ บางทีก็เจอกันแบบสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือแสดงว่าเราก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบนี้ก็นี่ไงก็ไม่ต้องผูกมัดกับใครสักคนหนึ่งถูกไหมคะแต่ถ้าเพียงแต่แค่ต้องการมีใครสักคนหนึ่งเพื่อให้แม่สบายใจก่อนที่จะถึงวันสุดท้ายของแม่พี่ว่าไม่รู้เหมือนกันโกหกเพื่อความสบายใจมารู้ที่หลังพังกว่าทั้งนั้นแหละแล้วอีกอันหนึ่งพี่รู้สึกว่าเรายังไม่เจอคนที่เรารักมากจนไม่อยากมองคนอื่นน่ะคนทุกคนที่เข้าสู่ชีวิตของการแต่งงานอย่างน้อยเราจะรู้สึกว่าเรารักคนคนนี้มากๆจนฉันไม่อยากมองใครไม่อย่างนั้นถ้าเกิดบังเอิญว่าน้องแต่งงานไปสถานภาพมันเปลี่ยนนะน้องไม่ใช่คนโสดนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องยังไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นน้องคือคนนอกใจคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราพี่เลยไม่อยากให้มองว่าแค่งานแต่งงานมันเป็นแค่อีเวนต์หนึ่งอะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องสื่อสารกับคุณแม่ตรงๆเลยว่าแม่ไม่เห็นเลยว่าลูกของแม่เก่งขนาดไหนตอนนี้ยังไม่สามารถหาใครสักคนหนึ่งคนนั้นที่จะมาอยู่แบบเป็นคู่คิดได้จริงๆวันนี้ก็เลยอยากคิดคนเดียวก่อนแต่แม่ไม่ต้องห่วงเลือดของแม่ที่อยู่ในตัวเราอะจะทำให้เราเป็นคนที่มีสติและจะเลือกคนที่ดีที่สุด และไม่อยากจะแต่งวันนี้เพื่อไปเลิกวันหน้าคือแต่งงานมันไม่ใช่รับใบปลิวอะค่ะเวลาเราเห็นคนที่มาแจกใบปลิวป่ะเอามาก่อนเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวฉันไปทิ้งข้างหน้าก็ได้อะ พี่ว่าการแต่งงานไม่ใช่ ก่อนที่จะไปถึงงานแต่งงานนั้นน่ะมันคงจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ฉันอยากตื่นขึ้นมา พร้อมคนคนนี้และฉันอยากจะซื่อสัตย์และไม่อยากทำให้คนคนนั้นเสียใจอะแต่ตอนนี้พี่อ้อยว่าบียังไม่เจอคนคนนั้น บียังสามารถเจอคนคนนี้เพื่อตอบสนองความต้องการทางกายแต่จะให้มาแบบรับผิดชอบกันอุ้ยไม่เอาไม่เอาอะไม่เอาดีกว่าพี่อ้อยว่าคุณแม่เองคงไม่มีความสุขถ้ารู้ว่าสิ่งที่คุณแม่อยากได้เป็นการฝืนความรู้สึกของลูกอะเพราะที่สุดแล้วงานแต่งงานและการแต่งงานความสุขของลูกคือที่ตั้งอะค่ะและถ้าเกิดบังเอิญวันนึงอยู่ๆบีวันนี้บีอายุเท่านี้บีอาจจะรู้สึกแค่นี้แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าแหมอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่เราสามารถจริงจังแบบคนเดียวอันนี้พี่อ้อยพูดด้วยก่อนนะคะอาจจะเป็นเรื่องอนาคตก็ได้เราก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วแหละเราอยากได้คนจริงใจก็อย่าเอาความหลายใจเข้าไปแลกอะเพราะมันไม่ได้หรอกไม่แน่นะ1
ครับ
ใน 6 คนอาจจะรักน้องจริงๆก็ได้แต่น้องก็ยังรู้สึกว่าไม่อะคนนี้แตะๆคนนี้ก็ยังแตะๆคนนี้ก็ยังแตะๆอยู่เขาก็อาจจะไม่สามารถเอาหัวใจมาลงไว้ที่น้องได้เต็มที่เหมือนกัน วันนี้พี่รู้สึกว่าความสุขของเราคือส่วนหนึ่งการทำให้แม่สบายใจไม่น่าจะใช้การโกหก ที่สำคัญการแต่งงานของเราคือการดึงคนอื่นเข้ามาเพื่อประกอบการ การให้แม่สบายใจของฉันอะให้แม่ฉันสบายใจอะเอาและที่สุดแล้วทำไมเราต้องเอาคนนั้นมาเป็นดาราสมทบ ให้ฉันคบไปเพื่อแม่จะได้สบายใจอะไม่รู้สิพี่อ้อยรู้สึกว่ามันดูต้องไปดึงเอาคนอื่นมาเดือดร้อนกับความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ อันนี้มุมพี่อ้อยนะคะ แต่ทั้งหมดบีเป็นคนตัดสินใจ แค่มองในมุมพี่อ้อยรู้สึกว่าคำว่าแต่งงาน อย่าคิดแค่ว่ามันเป็นงานงานหนึ่งที่ทำขึ้นมาเถอะเพื่อแม่จะได้สบายใจ รู้ได้ยังไงว่าเห็นงานแต่งงานแล้วสบายใจ อาจจะอยากเห็นมากกว่านั้นก็ได้ว่า ลูกเรามีความสุขจริงหรือเปล่า
ครับ
นะคะ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ